แต่รุ่นนี้ไม่ควรพลาดฮุดาบอกเลยใดๆทั้งปวง เพราะว่า ล็อตหน้าเธอไม่ได้พารานี้แล้ว ตัวนี้เป็นงานเกรดส่งออกส่งญี่ปุ่น งานญี่ปุ่นเขาขาย 2 3 4 5 เธอจ่ายแค่ 390 งานมือหนึ่ง ป้ายเขาจะเป็นป้ายผ้าอย่างดีเลย ฮุดาชอบสีนี้จังเลย มันถูกรัดดวงไงไม่รู้ มันเป็นสีกรมที่มันไม่กรมท่าเกินไป ไม่กรมแก่ มันเป็นกรมออกเทาๆนะคะ แล้วขับผิวมาก ขับผิวมากนะคะ ลายริ้วจะเป็นริ้วขาว ซึ่งของเขาไม่ใช่เป็นลายพิมพ์ เขาเป็นลายผ้าเนื้อทอเข้าไปแทรกลายสีกรม มันเป็นเส้นใยธรรมชาตินะคะ ที่รักขา งานเส้นใยธรรมชาติกระเป๋าล้วงให้สองข้าง อก free size ยาว48มีครีม มีไมโลนะคะ ออกแบบน้ำตาลน้ำตาลเบาๆครับ มีชม คือฮุดาใส่ทับไปแบบนี้เลยนะ เขามีเชือกผูกเอวให้นะ พวกเธอป้ายของเขาเป็นป้ายผ้าเป็นป้ายผ้านะ ไม่ใช่ป้ายกระดาษ งานส่ง ญี่ปุ่น ทรงสวยมากผ้าดีสวย เธอจ๋า ตัวนี้มูลค่าเขาอยู่หลักพันนะคะ เธอจ่ายแค่ 390